สวัสดีครับ วันนี้ผมจะมาบรรยายเรื่องการจัดการ 5 ส เชิงพุทธ ในหัวข้อสัปปายะกับ 5 ส ครับ ก่อนอื่นเรามารู้จักกับคำว่าสัปปายะกันก่อนนะครับคำว่าสัปปายะมาจากภาษาบาลี หมายถึงสภาพที่เอื้อ สิ่งเกื้อกูล หรือสิ่งที่เอื้อต่อการอยู่ดีและพัฒนาชีวิตครับ นอกจากนี้ยังสามารถหมายถึงสภาพแวดล้อมที่เหมาะสมและเอื้ออำนวยต่อการปฏิบัติธรรม หรือการเจริญสมาธิภาวนานั่นเอง และ 5 ส กับสัปปายะเกี่ยวข้องกันยังไงนะครับ 5 ส และสัปปายะเกี่ยวข้องกันเนื่องจากสภาพแวดล้อมที่จะเป็นสัปปายะได้ ต้องอาศัยการจัดการที่ดี ซึ่ง 5 ส ก็เป็นเครื่องมือการจัดการที่สามารถนำมาใช้ในการปรับปรุงพื้นที่ สภาพแวดล้อม และเพิ่มประสิทธิภาพในการทำงานได้ โดย 5 ส และสัปปายะ 7 มีความเชื่อมโยงกันดังนี้ครับ 1. เอวาสัปปายะ หมายถึงสถานที่ทำงานที่เหมาะสม สะอาด เป็นระเบียบและปลอดภัย โดยเกี่ยวข้องกับ 5 ส ดังนี้คือ 1. ส สะอาด มีการแยกสิ่งของที่ไม่จำเป็นออกและเก็บสิ่งของที่จำเป็นไว้ 2. ส สะดวก การจัดสิ่งของให้เป็นระบบระเบียบ และ 3. ส สะอาด คือการทำความสะอาดสถานที่ทำงานให้ดีนั่นเองครับ 2. โคจรสัปปายะ หรือหมายถึงการเดินทางสะดวกในสถานที่ทำงาน เช่น การเดินทางไปโรงอาหาร เดินทางไปห้องน้ำ หรือเดินทางไปแผนกต่างๆ โดย 5 ส ที่เกี่ยวข้องคือ ส สะดวก การจัดการการเดินทางให้สะดวกต่อการเดินทาง และสสะอาด คือการทำความสะอาดทางเดินเพื่ออำนวยความสะดวกต่อผู้ใช้งาน 3. ผัสสะสัปปายะ หมายถึงการสนทนาที่เป็นประโยชน์ การใช้การสื่อสารด้วยการมองเห็น โดยเกี่ยวข้องกับ 5 ส คือ ส สร้างมาตรฐาน มีการกำหนดมาตรฐานการสื่อสารภายในองค์กร และส สร้างวินัย คือปฏิบัติตามมาตรฐานที่ตั้งไว้ 4. บุคคลสัปปายะ หมายถึงการคบหาบุคคลที่เหมาะสม การจัดผังสถานที่ทำงานที่เหมาะสม โดย 5 ส ที่เกี่ยวข้องคือ ส สะดวก การจัดผังสถานที่ทำงานให้เหมาะสมต่อการทำงาน และส สร้างมาตรฐาน มีการกำหนดมาตรฐานการทำงานร่วมกัน 5. โภชนะสัปปายะ หมายถึงอาหารที่เหมาะสม มีประโยชน์ ถูกสุขลักษณะ มีการตรวจสอบความสะอาดของโรงอาหาร โดยเกี่ยวข้องกับ 5 ส คือ 1. ส สะอาด การรักษาความสะอาดของโรงอาหาร และส สร้างมาตรฐาน มีการกำหนดมาตรฐานด้านความสะอาดของโรงอาหาร 6. อุตุสัปปายะ หมายถึงสภาพอากาศที่สบาย การระบายอากาศที่ดี ปราศจากกลิ่นเหม็นและฝุ่นละออง โดย 5 ส ที่เกี่ยวข้องคือ 1. ส สะอาด ทำความสะอาดระบบระบายอากาศอยู่เสมอ และส สร้างมาตรฐาน มีการกำหนดมาตรฐานคุณภาพอากาศในที่ทำงาน และ 7. อิริยาบถสัปปายะ หมายถึงการเคลื่อนไหวที่เหมาะสมและสะดวก การจัดวางสิ่งของตามหลักกายศาสตร์ โดย 5 ส ที่เกี่ยวข้องคือ ส สะดวก จัดวางสิ่งของให้เหมาะสมกับการทำงาน และส สร้างมาตรฐาน กำหนดมาตรฐานการวางสิ่งของตามหลักกายศาสตร์ ซึ่งเป็นศาสตร์หรือวิชาการที่เป็นการปรับเปลี่ยนสภาพงานให้เหมาะสมกับผู้ปฏิบัติงาน ซึ่งการนำหลักสัปปายะและ 5 สไปปรับใช้ในการทำงาน สามารถทำให้องค์กรของเราเป็นสถานที่ที่น่าอยู่ มีความสุข และเพิ่มประสิทธิภาพในการทำงาน อีกทั้งยังช่วยลดความเครียดและส่งเสริมสุขภาพกายและสุขภาพใจให้ดียิ่งขึ้นได้ ผมขอจบการบรรยายเพียงเท่านี้ครับ ขอบคุณครับ